ต้อนรับเข้าสู่นินทากีฬาโลกนะครับ วันนี้ลีหมิงจิรบุญตระกูลพานิชกิจอยู่กับคุณสม
สมเมา
สมบี
สยามพงศ์ผลมากสวัสดีครับ
โอ้สยามพงศ์ สิทธิ์หมอเมาค่ายเดียวกันกับโทนนะครับ
ละ
อ่าวัน
โอนก็ไม่อยู่แล้วผมก็ไม่อยู่
ครับ
ผมอยู่นี่อะไรรู้ไหม
นะ อืม
แหลมสิงห์สอพี่ติ่ง
เอาอีกนะสอดอกจันสี่เก้าหกหกวันนี้ได้รับเกียรตินะ
โอ้
เป็นไง
ครับ จากเอ่อคุณธนพลจิตวิเศษนะครับ กรรมการผู้จัดการ Sport Inter ดอกจันสี่เก้าหกหกนะครับ
โอ้โห
สวัสดีครับพี่ติ่งครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ติ่งครับ
ครับผมวันนี้รายการนินทากีฬาโลกต้องขอขอบคุณนะครับที่พี่ติ่งให้เกียรติกับรายการมาวันนี้มาร่วมจัดกับเราใช่ไหมครับ
ครับ
มามามาในวาระพิเศษก็คือมีการทำกิจกรรมเกี่ยวกับเออดอกจันสี่เก้าหกหก
ครับ
นะฮะ
อือฮึ
มีมีราย ละเอียด
Last Score Game
กิจกรรม Last Score Game
อ่า
อ๋อครับผม ก็คือให้แฟนรายการส่งเอ่อ SMS มาที่ 4876666 นะครับ แล้วส่งมาก่อนนาทีที่ 85 นะครับ เพื่อเอ่อทายผลผู้ทำประตูสุดท้ายของเกมนะฮะ แล้วก็จะมีการแจกเสื้อนะฮะ
โอ้โห
แล้วเป็นเสื้อฟุตบอลเนี่ยของแท้เลยจากอังกฤษ
สโมสรสโมสรของแท้
อ่าสโมสร
อืม
นะฮะนอกจากนั้นจะมีรางวัลใหญ่เป็น iPhone 6 นะครับ
เอาห้าพอมั้ง
นะ ห้าก่อนนะฮะโอ้
อ่าอย่างก่อนครับ
ห้าพอห้าพอ
หกยังไม่มา
รอรอหกนะโอ้
โอ้โหพี่
อ่า
โทษ
ติกมานี่ก็ชมเหลือเกิน
ยุทธชัยยุทธชัย
นะ
มุกมุกนี้ผมรับไม่ทันเลย
อ้าวเหรอก็เป็นกิจกรรม
ยุดเซ็งเลยอะ
โอ้โห
กิจกรรม last score game นะครับ
ครับ
แล้วอนาคตเนี่ยจะมีเอ่อกิจกรรมให้กับแฟนรายการที่มาร่วมสนุกกับดอกจัน 496 ยังไงบ้างครับ
ครับก็ในอนาคตเนี่ยเราจะต้องตอบแทนผู้ใช้บริการดอกจัน
พี่ตึงครับ
ครับ
สี่เก้าหกหก
ฮะ
นะครับ ตอนนี้ก็อ่าคราวคราวก่อนโน้นเมื่อสัก
อืม สองสามปีปีสองปีฮะฮะ
สองสองปีที่แล้ว ครับก็พาไปดูฟุตบอล
ครับ
ก็แมตช์เอลกลาซิโก้ป่ะ
อ่า โอ
ผมอาจจะออก้เสียงไม่ถูก
ครับผม เอลกลาซิโก้ครับ
ใช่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 
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับผม
เอ่อไปดูที่เบอร์นาบิว
โอ้โห
ครับ
มาดริดนะครับ
ครั้งนี้เนี่ยพี่ติ่งถ้าไปเนี่ยคงจะต้องคัดกรองคนไปเป็นพิเศษแล้วฮะ
ครับ
ใช่ก็คือโทนเข้าไปมาแล้วเขาบอกเขาสละสิทธิ์แล้วนะฮะ
อ่า
ก็คืออาจจะเป็นหลีหมิงกับบีบีนี่ก็ไปมาแล้วแต่ไปได้อีกนะ
ครับ
เอา
บี
เอ๊ะอยู่ๆมากันผมได้ไงเนี่ยลูกพี่เนี่ย
ครับ บี
อะไรนี่ทีมเดียวกันนะเนี่ย
บีแหลมสิงห์ชอบอังกฤษไม่ใช่เหรอ
อ่า
ก็ชอบถ้าพี่ติ่งจะให้ไปก็ไม่เป็นไรครับ
ครับ
ครับ
ลูกเขายังเล็กอยู่นะ เดี๋ยวเขาน่าจะลำบากนะ
ครับ
ให้สมชายสายลมไปเหมือนเดิมมาดีแล้ว
เดี๋ยวต้องดูอีกทีแต่หลีหมิงเนี่ยสะดวกเลย
สมใจสายลมไม่ให้ไปแล้ว เดี๋ยวตื่นสาย
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็อาจจะมีแบบพาไปเที่ยวหมู่เกาะโซโลมอนก็ได้
อ่า
นะฮะเพราะเพิ่งทำให้ทีมฟุตซอลไทยเนี่ย
อ้าว
ใช่ใช่
อ่า
เข้ารอบสองนะครับ
โอ้น่า
อ๋อ
พี่ติ่งครับ
ดูมาก น่าไปนะหมู่เกาะโซโลมอนนะ
อืมอืม
ครับ แล้วเอ่อยังไงฮะสรุปก็คือจะมีกิจกรรม ดอกจัน 4966 วิเคราะห์วิจารณ์เนี่ย
ครับ
มีมันยังไงครับถึงแบบทำให้เอ่อเรตติ้งของการโทรเข้ามาเนี่ยได้รับการสนับสนุนมากเลยครับ
ครับ ครับก็อันนี้เป็นที่ปรึกษาครับ
ฮะ
อ่า เป็นที่ปรึกษาดอกจันสี่เก้าหก
ครับ
ครับ เรามีกูรูมากประสบการณ์ครับ
อืม
ทั้งคุณยุทธชัย คุณโทนคุง
ครับ ฮะ
คุณชิตพลแต่ผมชิต
ครับ
อ๋อ
พลไม่ค่อยเห็นหน้าเลยนะครับ
อ่าคุณจิติพลเนี่ยก็คือทำการบ้านไง
ครับ นะครับ
ต้องไปทำการบ้านหาการบ้านไม่เหมือนโทนครับ
อ๋อครับผม
โทนนี้ก็
ครับ
เอ่อเปิด
พูดให้ดีนะครับ พูดให้ดีนะครับ
เปิดอ่าน หน้าสังคมอะมีแถลงข่าวอะไรบ้างนะฮะ
เหรอ ครับ ครับ
เอา
และอีกคนก็มิสเตอร์น็อกโตะครับ
อ่ามิสเตอร์
ครับ
ก็เป็นเอ่อเป็นผู้บริหารหนังสือพิมพ์
ด็อก
Kick Off เก่า
ครับผม
ครับบรรณาธิการ
อ่า เดี๋ยวก็อย่าลืมนะครับ มีรายละเอียดสอบถาม ก็โทรที่ 027913780ถึง2นะครับ
ครับ
หรือ w w w sportinter com นะ
อ่า
ก็ตรงตัวเลยครับ sport แล้วก็ inter ก็ I N T E R นะฮะ
ครับ
เอาละครับ ตอนนี้
แจกมาห้า
จะให้พี่ติ่ง
เรา
รางวัล
ทำในสิ่งที่พี่ติ่งไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
อะไรครับ
ล้วงรางวัล
อ๋อล้วงรางวัลนะครับ
ล้วง ห้ารางวัลนะ
ครับ
อื
ครับ ที่จะแจกวันนี้
ม
ห้านะคุณโทนนะห้ารางวัล
ห้ารางวัลครับห้ารางวัล
ห้ารางวัลครับ
ห้ารางวัลเป็นเสื้อฟุตบอลของแท้ของจากต่างประเทศ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวทีมงานติดต่อไปท่านอยากได้ทีมไหนก็ว่ากัน ไม่ต้องอ่านเบอร์หมดนะครับ
ใช่
คุณบีรู้ใช่ไหมครับว่าอ่านยังไงครับ
ครับผมนะฮะ เบอร์แรกก็คือศูนย์แปดห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามสี่
อ่าเดี๋ยวเราจะติดต่อกลับไปครับ
อืม
การจับจับรางวัลนี้เราคือได้รับการยืนยันจากเอ่อพี่ติ่งนะครับ คุณธนพลว่า
ครับ
เพื่อเป็นการขอบคุณนะครับ ผู้มาใช้บริการดอกจัน496เนี่ยเราดำเนินการอย่างโปร่งใส
ใช่ อันนี้นะฮะศูนย์แปดสี่ศูนย์หกศูนย์ห้าหนึ่ง
นะฮะ
Sport Inter
ครับอื
อืม
เป็นไง
รางวัลต่อไปครับดีมากเป็นงานนบีแหลมสิงห์
มอ้าว เชิญเลยครับ จับสามอีกสามรางวัลติดต่อกันเลยครับพี่ติ่งครับ
รอบหน้าไปหมู่เกาะโซโลมอนเลยครับอืม
ไป จะไปหาทาโร่นายประตู
ครับ
อ่าสาม
ครับ
เอาละครับ
รางวัลแล้วนะฮะครบอ่าที่เหลือ
สามรางวัลนะครับก็คือศูนย์แปดหนึ่งแปดเก้าเก้าหนึ่งสามพี่ติ่งครับ
อ่า
อ่า
เหรอฮะ
แล้วก็ศูนย์แปดสองเจ็ดหนึ่งเก้าสามหกโทนคุง
ตุ๊ดตุ๊ดดอกจัน
โอ้โห
ครับ
สี่เก้าหกหกสิ
ครับเอาครับ แล้วก็สุดท้ายครับศูนย์แปดสี่สามแปดสามห้าสอง Sport Inter ครับ
อ่า
อ่าครบแล้วห้ารางวัล
ครับแล้วนี่ อย่างนี้ก็คืออาจจะจับเพิ่มอีกสัก
ฮะ
สามรางวัลเผื่อเผื่ออะไร
อ๋อ
อะไรอ๋อ
ในกรณีที่ที่ที่
อันนี้คือห้าที่ได้นะครับ
อันนี้คือตัวพวกตัวจริง พวกตัวจริง
อ่าครับครับครับ
อ่าตัวจริง
อ่าจะจับทิ้งไว้
ครับเกิดว่ามีปัญหาในการ
ติดต่อหรือว่าอะไร
ติดต่อ
ติดต่อ
ต่ออ่
อ่าครับ
แล้วก็สละสิทธิ์ครับผม
าได้ได้
อ่าครับ
จับเผื่ออีกสามรางวัล
อีกสามครับนี่ครับ
หวังว่าพี่ติ่งจะจับหยิบขึ้นมาไม่มีเบอร์โทรนะครับ
พี่ติ่งครับ คนนี้เนี่ย
ไม่มี
วงการกีฬาครับเตรียม
เอ๊
อ่า
จะเชิญไปเป็นกรรมการบริหารหลายสมาคมนะครับ
โอ้อยู่
มวยด้วยปะครับ
ทั้ง
ขอบคุณมากเลยครับ
อืม
สมาคมมวยนะเอ่อเสอ้ายเนี่ยถามหาอยู่ครับ
ครับ ผมก็อ่าน โอ้โหอ่านไม่ออกเลย
สามรางวัล
สามรางวัล
ครับ
อันนี้อันนี้อ่านก่อนหรือว่าสงวนสิทธิ์ไว้ก่อนฮะ
ทำไมฮะ
อ่านไว้ก่อนเลยนะ
อ่าอ่านไปเลย
อ่าไปก่อนไปก่อนว่านี่เป็นพวกตัวสำรองนะฮะ
อ่าอ่านเลยนะฮะ อันนี้ตัวสำรองนะครับ มีลุ้นนะครับ ท่านก็แช่งให้ติดต่อไปไปไม่ได้นะฮะ 0 8 5 5 7 8 2 7 Sport Inter 0 8 0 5 6 2 7 3 แล้วก็ 0 8 0 7 8 3 9 1 Sport Inter ครับ
ครับอ่าแล้วครับ
อ่า
ก็อย่าลืมนะครับ ใช้บริการดอกจัน 4966 วิเคราะห์ รายงานผลบอลแล้วก็ฟังผลได้ทุกลีกทั่วโลกเลยครับ
ครับ
027913780 นะครับ คือเบอร์ที่จะสอบถามรายละเอียดนะฮะ
ครับ
อ่าพี่ติ่งกล่าวสั้นๆ จะกล่าวสำหรับให้กับแฟนๆของเอ่อคลื่นเมืองไทยแข็งแรง
ครับ
แล้วก็ที่จะใช้บริการดอกจัน
ครับ
4966 ครับ
ครับต้องขอบคุณลูกค้าบริการของเอ่อที่มาใช้บริการของเรา Sport Inter นะครับ
ครับ
เอ่อเราอยู่มาได้ปีนี้เป็นปีที่สิบนะครับสิบปีที่ให้บริการ ก็เนื่องจากเอ่อการใช้บริการของพวกท่าน แล้วก็ด้วยความเอ่อเอ่อไมตรีจิตจากท่านที่ใช้บริการ
อืม
ของของ Sport Inter
ครับ
ต้องขอขอบคุณมากครับ
ครับผมเอาละครับ
อ่า
ต้องขอขอบคุณเอ่อพี่ติ่งนะครับ คุณธนพลเทศเกียรตินะครับ เดี๋ยวเดือนหน้าเรามาแจกมาร่วมแจกรางวัลให้กับแฟนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม ครับสัปดาห์หน้านะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับครับผมสัปดาห์หน้ามาอีกนะฮะ
สัปดาห์หน้านะฮะอ่า ครับ